โอ้ยอะไรกัน โอ้ย โอ้ยขอร้อง เธอ โอ้ย โอ้ยดีมาก ขอไม่อย่าเพิ่งจวอน สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องซีรีส์แบบนี้วันนี้จะมาดู Bite Me Japanese Version กันนะครับทุกคนอยากดูด้วยตัว MV ด้วยอะไรต่างๆด้วยอาจจะคิดไปก่อนว่าไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้เวอร์เท่าเวอร์เก่าถูกไหมตัว MV อะไรเงี้ยแต่ว่าภาษามีความชอบหลายๆเพลงที่แบบเป็นเวอร์เก่าก่อนแล้วพอไปเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแล้วมันจะมีความแบบน่ารักมุ้งมิงด้วยตัวภาษาเขาด้วยอะไรเงี้ยนะครับทุกคนวันนี้ก็เลยแบบรีบมาดูกันสักนิดนึงแต่ไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยลงวันไหนถ้าทุกคนเห็นก็คือเห็นจบ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปช่วยปั่นวิวด้วยนะครับทุกคนแบบไปเพิ่มวิวให้น้องๆด้วยกับช่อง Official เดี๋ยวฟุกจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้รีบไปดูกันกับ Bite Me Japanese Ver จ้าดู2รอบละกันเนาะดู MV ก่อนแล้วก็แบบกอให้มันฉ่ำใจอีกสักรอบนึงเหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ก็รีบไปดูกันเลยจ้า แค่ลุคก็เท่แล้วอะแล้วคือเอามา match กับยีนแบบเธอ get feel ปะ แฟชั่นสุดๆฉัน love อะไรแบบนี้สุดๆฉันพูดเลย เขาใช้จอแคบเหรอ แกเวอร์อยู่นะ แล้วดูพี่ซึงนี่แก แล้วหล่อมากแล้วช่วงนี้ฉันอิงจองวอน อุ๊ย เธอดีมาก แสงอ่ะ โอ้โห แล้วใช้แสงขาวอ่ะ แล้วเป็นธีมขาวแดงไปเลย แต่เป็นเวอร์ที่ไม่มี backup แล้วไหมใช่ไหม เธอ โอ้ยอะไรกัน โอ้ย โอ้ยขอร้อง เธอดีว่ะ แต่ชอบชุดนี้มากเลยอะเกงยีนอะ โอ้ งานภาพดีมากเพราะว่ามันเห็นหน้าเยอะ โอ้ แล้วประโยคเมื่อกี้กับประโยคญี่ปุ่นอะ โอ้ยเธอลุคกางเกงยีนดีมากเลยอะมุมหน้าดีมากหล่อชิบหาย โอ้ย เธอฉันอยากกอตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่า เธอมันเห็นหน้าดีมากเลยอะ ฉันเปิด 4K มันฉ่ำไง โอ้ยแล้วหน้าจองวอนดี เอ้ย มึงหล่อมากเลยอะแต่เจ๊คคือถุงปิดไง โอ้ยหลายอันมาก หรือจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นคือจองวอน อยู่ในเงื้อมมือสุดๆ เธอ MV สวยมากไม่คือฉันชอบแสงแบบนี้เว้ยขอเมาส์ก่อนคือส่วนตัวเลยนะคือ ดีดีมากคือแม่งแบบโคตรหล่อเข้าใจป่ะแล้วก็มีอาจจะเป็นคำว่าน้อยแต่มากก็ได้อะคืออย่างเวอร์ชั่นเกาหลีอะเขาเยอะไปแล้วไงถูกป่ะทั้งเสื้อผ้า element นู่นนี่นั่น CG อะไรเงี้ยคือเยอะฉ่ำเล่นแสงนู่นนี่นั่นสตูดิโอ location อันเนี้ยน้อยแต่มากน้อยคือแบบว่าเน้น clean เน้นแบบ plain plain อ่ะแล้วก็เน้นสีของแต่ละซีนแต่ละฉากไปเลยแบบเน้นขาวแดงก็คือขาวแดงไปเลยบางทีก็คือขาวโล้นไปเลยให้ตัวน้องเด่นไปเลยแล้วคือชอบแสงแบบเนี้ยมากเพราะมันเห็นความหล่อชัดมากเธอมันเป็น feel แบบว่าถ่าย skincare เลยอะคือถ่ายไฟสตูแบบ close up เห็นหน้าหล่อฉ่ำกินเรียบเก็บหมดนะเข้าใจเข้าใจล่ะคือหล่อจริงว่าเธอตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาไงเข้าใจไหมแล้วคือชุดก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเนี่ยชอบมันมีความถามว่ามีความเล่าเรื่องไหมมีแต่มันเป็น element ที่แบบไม่ต้องเยอะอ่ะคือมีแค่นี้มีแค่นี้ทุกอย่างจะได้เด่นอย่างซีนแบบขาวๆมีบันไดโล่งๆอะไรเงี้ยเธอฉันชอบอะไรแบบเนี้ยนะคือพอความเยอะอ่ะมันจะต้องทำทุกอย่างเยอะใช่ป่ะแต่เนี่ยคือมันต้องน้อยมากอ่ะจนแบบจนเราเห็นทุกอย่างได้อ่ะเราเห็นแบบสิ่งที่มันเหลือแค่น้อยๆอ่ะนะจนมันเด่นขึ้นมามากๆอ่ะเธอแล้วหน้าน้องดีมากดีหมดลุคแต่ละคนดีมากดีหมด หลับตาเห็นพี่ซึงตอนเนี้ยดีมากขอไปดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเมาส์กันเลยว่าแต่ละซีนมันเป็นอะไรยังไงอ่ะเธอแต่ว่ามันดีจริงมันฉ่ำอ่ะอันนี้คือฉ่ำจริงว่ะอีกเรื่องคือเรื่องเนื้อเพลงเอาจริงก็คือกรีดกรีดกรีดฉ่ำกรีดกลบเสียงร้องหมดจบแต่ว่า MV ดีจริงนะเนี่ย ชอบลุคยีนมาก มาละมาละ ลุคเนี้ยเท่มากเลยอะลุคยีนอะ เฮ้ย เฮ้ย มา เนี่ยเป็น feel คือขาวๆโล่งๆเน้น plain แล้วคือต้องโล่งจริงอ่ะเข้าใจปะ ไม่ได้โล่งปลอมๆอ่ะคือโล่งจริงแบบรอบๆดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่เธอแล้วคือฉันเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยคนที่รออยู่อ่ะคือ backup ถูกปะเป็น backup ver เก่าแล้วพอมาเป็น ver ญี่ปุ่นอ่ะคือเขาก็เต้นแบบเป็นเวอร์ชั่น dance ที่แบบไม่ต้องมี backup แล้วอ่ะแล้วคือมันเป็น backup ที่แบบล่องลอยหายไปตั้งแต่เริ่มเพลงอ่ะ Oh my god เฮ้ย
It's you and me in this world.
เนี่ยแล้วคือโล่งแล้วคือโล่งจริงนะจ๊ะ
救えるのなら Just come
เนี่ยแล้ว
声とタイミング救えるのなら
ขาวแดงแล้ว element อะไรที่ใส่มาก็คือเป็นโล่งๆให้มันแบบ plain จริงๆให้มันแบบเห็นชัดอันนี้จริงๆว่าแบบเป็นแค่แก้วแล้วก็มีแบบเลือดออกมาอะไรเงี้ยเธอเข้าใจปะ แล้วแม่งสวยมากคือมันโล่งคือมันโล่งจริงๆอ่ะทำให้มันโล่งจริงๆอ่ะ
Just come kiss me and bite me. Can't got no memory.
เธอ
Just come kiss me and bite me. Can't got no memory.
แล้วน้องมันหล่อมากเลยเข้าใจปะ
Scream 分かった wanna hit a bit. 運命が
สวยทุกซีนเลยอ่ะค
最後が scream.
ือพอมันโล่งอ่ะมันก็เลยจะไปหนักกับการจัดแสงเห็นไหมเห็นยังเห็นแสงปะคือถ้าแสงเข้า360องศามือมันก็จะไม่เห็นเงาข้างหลังตรงนี้มันก็จะไม่เห็น เงาที่พื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้าก็ยังสว่างอยู่แล้วก็มีเงาออกมาจากข้างหลังอ่ะ จัดสวยมากเลยอ่ะ จบสวย
分かった wanna hit a bit. 運命がまた動いた
แล้วหล่อมากเอาอะไรมาไม่ add skincare เข้าใจป่ะการใช้ไฟแบบเนี้ย
動いた
แล้วเจคหล่อมากเลยอ่ะแล้วสีตาเจคอ่ะคือเลิศมากเลยอ่ะ เธอหล่อมากเลยอ่ะแล้วคือมันเห็นหน้าทุกมุมเลยเว้ยพอมันเห็นเป็นกระจกแบบเนี้ย แล้วหล่อมากเลยเขามองเราอยู่อ่ะ แล้วสีตาคือหน้ามองอ่ะชวนมองมากเลยอ่ะ
何かを探す Dreams 浮かんだ when you're next to me 忘れてた僕の中を探す Dreams
เออแล้วคือแบบคือพอมันจะเปลี่ยนซีนน้องไปเย็บผ้าก็คือมีแบบมีด้ายมีอะไรเงี้ยเธอ
Next to me 忘れて
เลิศว่ะ
僕の中
โคตรเลิศอ่ะ โอ้ยแล้ว transition เขาก็เป็นมือป่ะใช่ไหมเป็นมือ เออเป็นมือ มีความจัดฟงจัดไฟอย่าเพิ่งถึงครับผม
This blood's pumping crazy.
อุ้ยน่าเห็นหน้าพี่ซึงปะ อุ้ย อยากซูมหน้า หน้าพี่ซึง หล่อมากคือไฟดีมากเอาจริงนะคือพื้นขาวแล้วสาดไฟแบบเนี้ย ฉัน love มาก
Cause I know you save me.
เนี่ยซีนตอนนู้นนี่ก็ที่คือดีอ่ะ
Cause I know you save
คือมันขนลุกตรงที่แบบว่าแบบอยู่คนเดียวกับอะไรเยอะๆแบบเนี้ยเธอ แล้วเป็นขาวแดงแต่ข้างหน้าเป็นสีขาวมันอะไรยังไงนะ แต่ถ้าเพลงนี้คือมันเลิศสุดๆอยู่แล้วอะแล้วกลายเป็นมือเลือดออก แต่ว่า CG อันนี้แอบไอ้นี่ไปหน่อย โอ้ยแต่ฉันชอบภาษาญี่ปุ่นเข้าใจ
Come here and get some. No cost
หล่อชิบหาย
Just come over and bite me.
อุ้ยดีมาก ขอไม่อย่าเพิ่งจวอน ขอฟังเพลงนิดนึง
Come here and get some. Some piece of the psyche.
โอ้ยเพลงดีจังเลย เนี่ยสีตาเจ๊ค่ะ โอ้ย ใครเป็นสไตลิสต์อ่ะ อยากจุดธูปไหว้อ่ะ แล้วทำไมผมจองวอนคือ ตอนเต้นแล้วมันแสกไปแล้วมันก็ลงมาเป็นหน้ามันแล้วก็ เลิศ ทำไม อร่อย จองวอน โอ้ย อ้าว ถอยยาวไปเลยอยากให้ดูจองวอนนะดิ โอ้ยแอด skincare ปะ เอาจริง แก แล้วหล่อขนาดนี้ได้ไง แล้ว ad skincare มากชอบการสาดไฟขาวสุดๆมาแล้ว เนี่ย ว้าย มึง ใครเป็นสไตลิสต์น่ะใครเป็นสไตลิสต์น่ะ มึงหล่อมากเลยอ่ะตายห่า double kill
It's you and me in this world 闇の中で Like me
โอ้ย
君の中で Like me
เธอไม่ได้เลย คือซีนเนี่ยพออีกกล้องมันเริ่มตัดมาเป็นช็อตแบบเริ่มใกล้เนี่ย หยุดตรงไหนก็ตาย ขออีกรอบได้ปะ
It's you and me in this world 闇の中で Like me
เห็นปะหยุดตรงไหนก็ตายอ่ะ ตาย
許されるなら Just come kiss me and bite me
แล้วก็เป็นตาพี่เขา ต้องใส่ชอบชุดนี้จริงๆกางเกงยีนเนี่ย
過去に捨てた愚かな傲慢 Come to me
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้โฟกัสแต่กางเกงชอบอ่ะเก๋อ่ะเธอ มันเลิศอ่ะ
君を守り捧げる
เนี่ยภาษาญี่ปุ่นมันน่ารัก
捨てた Come kiss me and bite me 君を守り捧げる Brave heart
แล้วการแบบแค่แบบ เนี่ยก็ถ่ายอะไรแค่เนี้ยแค่แบบนิ่งๆหัน นิดนึงอ่ะแค่เนี้ยพอแล้วดีละ การคุมผ้าอะไรแบบนั้นอ่ะ
愚かな傲慢
โอ้ ทรงหุ่นอ่ะ
愚かな傲慢
โอ้ my god
捨てた愚かな傲慢
โอ้ยสั่นกรามทรงหุ่นน่ะ
愚かな傲慢 Come to me, make it right 繋いで飲み
เอาอีกแล้ว แล้วซีนพี่ซึงอะไรเงี้ย
Make it right
หล่อมาก เวลาเสื้อแบบข้างในก็คือแบบ กับสูทข้างนอกอะไรเงี้ยดูเหมือนจะไม่ได้ไปด้วยกันแต่ไปด้วยกันแล้วก็กางเกงยีนอะไรเงี้ย เก๋
繋いで飲み干して
กูตายไปเลย
僕を Yeah
พี่เขาแรงตลอดเลยอะครับผม
Come to me, make it right
แต่ชอบชุดนี้จริงอะเนี่ย
繋いで飲み干して僕を Yeah
เนี่ยกับภาษาญี่ปุ่นน่ะ ไม่จบแล้ววันนี้
Make it right 繋いで飲み干して
หล่อมากเลยอ่ะ Crazy เฮ้ยแต่ซีนสนุกคือสายตา ตอนนูอ่ะ มันสะกดน่ะ โอ้ยักคิ้วด้วย เป็นไงล่ะโอ้ยชุดยีนสวยมากเลยอ่ะ เธอตายห่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนเขาโฟกัสสายตาเยอะมากเลยอะแบบรูปดวงตารูปอะไรเงี้ย เออมันน่าจะมีความหมายด้วยอ่ะแต่ถามว่ารู้ไหมไม่ ตอนแรกว่าตายแล้วนะอันเนี้ยแล้วคือแบบคือการจัดไฟแบบนี้แล้วในตามันสะท้อนออกมานิดนึงอ่ะมันยิ่งชวนหน้ามองเข้าไปเว้ยเข้าใจปะ แล้วตอนแรกว่าเนี้ยตายแล้วนะยังจะ close up เข้าไปอีก โอ้แต่เพลงนี้ตาสวยจริงแล้วคือเหมือนเน้นตาเน้นลายคอนแทคอะไรไปเลยอ่ะ ขอดูซองคนอีก กูกดกอเยอะเกิน ซองคุณแรงมาก มีเกียร์นี่ ก็ไม่แพ้นะครับผม สายตาน้องอ่ะ แล้วเจกลายเป็นไปอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ไปอยู่ท่ามกลางสายตาแต่เหมือนก็พยายามนี่มีแบบมันเริ่มมีรอยฉีกขาดละแต่หล่อเลย โอ้แล้วคือเขาชอบ close up เกินอ่ะมันตายได้นะ เฮ้ยแล้วมาไปเจก อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือน เฮ้ยเออแต่ว่าเนี่ยดูจากหลายๆอย่าง ขอย้อนกลับไปหน่อย อันเนี้ยมันก็เป็นมุมแบบไอ้นี่เข้าไปเว้ยคือมันเหมือนแบบการมองป้าคือมันแบบเป็นมิติมิติมิติเข้าไปเป็นที่โฟกัสตรงกลางใช่ไหมข้างหลังนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นแบบทะลุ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 เข้าไปอ่ะเออ เรียกว่าแนวอะไรเนี่ย มันดูมีความหมายอะแต่ถามว่ารู้ไหมไม่รู้ แต่แบบมัน มัน โอ้ยแล้วนะโอ้ยเพิ่งมาสังเกตจริงๆในถุงอะทะลุถุงเกิน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่ซึงเปิดอ่ะเปิดผมอ่ะ เปิดผมไหมอะครับพี่ซึงผมไม่รอดนะครับ เธอ มึงโอ้ react นานนะเนี่ยฉ่ำอยู่อ่ะเพลงเนี้ยเธอหล่อหมดเลยอ่ะ เนี่ยหรือว่า ก็ยังเป็น story อยู่แล้วคือคนนั้นจริงๆก็คือเป็นซองวอนยังไงล่ะแล้วก็มีความ พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถสุดๆไปเลย เจหล่อมากแป๊บนึงขอดูเจก่อนตอนเนี้ย หล่ออ่ะเธอหล่ออ่ะ อุ้ยหล่อหมดเลยอ่ะ ข้างหลังมันมีความแบบรวม element อะไรต่างๆนู่นนี่ แล้วมันดีมากเลยอ่ะ หุยดีอ่ะ ทุกคนฟุกหวีดกว่าเวอร์นี่อีกเหรอคือมันน่าหวีดจริงด้วยความที่อันเนี้ยขอโทษจริงดูยาวมากอะถ่ายคลิปนี้ยาวมากแต่ว่ามันดูฉ่ำจริงใครที่ชอบให้ดูฉ่ำแบบนี้ก็คอมเมนต์คุยกันแต่ว่าไม่ได้ดูฉ่ำแบบเนี้ยทุก MV นะทุกคนเพราะว่า MV เนี้ยมันเห็นหน้าชัดแล้วหน้าหล่อแล้วคือสไตลิสต์อะไรเงี้ยมันดีมากเนี่ยรู้สึกว่าพอดูไปเรื่อยๆแล้วเหมือนพอเห็น element ที่เป็นดวงตามากขึ้นแล้วก็เบื้องหลังข้างหลังอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือน MV เนี้ยเขาพยายามให้เราโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้ว่าเป็นดวงตาหรือเปล่าแล้วคือพอไปสังเกตจริงๆอะคอนแทคเลนส์ของทุกคนคือมันก็เป็นสีที่แบบโอ้น่ามองอะคือสไตลิสต์แบบดีมากเลยอะทำลุคอะไรต่างๆมาดีแล้วแล้วก็ชอบที่สุดก็คือเป็นชุดกางเกงยีนอันนั้นคือดีจริงๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบลุคไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ทุกคนชอบซีนไหนกันบ้างนะทุกคนพิมพ์คอมเมนต์คุยกันแต่ว่าฟุกก็ประมาณนี้แต่คิดว่าดูได้อีกคือหล่อมากเลยคือซีนพี่ซึงตรงกลางตรงนั้นอะหยุดตรงไหนก็คือแรงอะคือสายตา inner อะไรเงี้ยแต่ละคนอะเธอเข้าใจไหมแล้วคือพอ element มันน้อยอะมันทำให้น้องยิ่งเด่นอะแล้วการจัดไฟแบบเนี้ยคือฟุกชอบมากเพราะมันหล่อมากไม่สามารถพูดอย่างอื่นได้นอกจากว่าหล่อมากการจัดไฟแบบเนี้ยคือมันหล่อมากมันเห็นทุกอย่างแล้วยิ่งโฟกัสหน้าคือเพลงนี้เหมือนยิ่งโฟกัสหน้าเลยคือ element ต่างๆซีนที่ไปดูแบบเล่าเรื่องเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นภาพตาเฉยอะไรเงี้ยก็พอมีแบบแทรกๆมาบ้างแล้วก็ไม่ได้ตัดเร็วฉึบฉับขนาดนั้นมันเลยทำให้เราโฟกัสที่ตัวน้องได้เยอะแต่อาจจะมีแบบตัดเข้าไปเป็น close up เยอะอะไรเงี้ยแล้วมันยิ่งเห็นความหล่อเยอะไงทุกคนเป็น MV ที่แบบหล่อมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวขอไปฟังอีกทีนึงแต่พูดเลยว่าพอมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะมันก็เลยแบบมีความแบบด้วยภาษาเขาด้วยมันเลยน่ารักขึ้นอะไรมันดูแบบ soft soft เบาๆอะไรแบบนั้นทุกคนมันเลยยิ่งน่ารักเนี่ยส่วนตัวชอบพอมาเป็นเวอร์ญี่ปุ่นแล้วจะมีชอบความเป็นเวอร์ญี่ปุ่นมากกว่าในหลายๆเพลงนะแบบมันดูน่ารักขึ้นมันดู soft ขึ้นอะไรเงี้ยและเพลงนี้ก็คือทำดีอ่ะ MV ดีนะครับทุกคนประมาณนั้นแค่นี้พอแล้วคลิปยาวทุกคนชอบตอนไหนอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์คุยกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ฟูดกดกระดิ่งก็เลยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมเข้าไปปั่นวิวให้น้องๆด้วยนะครับรู้สึกแบบวิวอืดๆมากเลยแต่ว่าหล่อจริงอยากให้แบบทุกคนได้ดูเนาะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า
Come here we get some. No cost on my name. 君の証拠。